วันหนึ่ง นกเขาบินมาเห็นต้นแพร์ที่ออกผลสุกเต็มต้น และสังเกตเห็นสัตว์ต่างๆได้เก็บลูกแพร์กินกันอย่างเอร็ดอร่อย จนไม่เหลือลูกแพร์แม้แต่ผลเดียว เช้าวันต่อมา นกเขาจึงตัดสินใจมาเฝ้าคอยอยู่ที่ต้นแพร์โดยไม่ยอมออกไปไหนเลย เพราะมันคิดว่าอีกไม่นานต้นแพร์จะออกผลเต็มต้นอีกครั้งเป็นแน่ ทุกๆวันก็จะมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งมานอนกลางวันอยู่ใต้ต้นแพร์และมันก็สังเกตเห็นนกเขาเกาะอยู่ที่กิ่งต้นแพร์ประจำโดยไม่บินออกไปไหนเลย หลายวันผ่านไป สุนัขจิ้งจอกก็ยังคงเห็นนกเขาเกาะอยู่ที่กิ่งไม้กิ่งเดิมเหมือนเช่นทุกวัน มันจึงเอ่ยถามขึ้นว่า
ทำไมเจ้าไม่บินออกไปไหนมาไหนบ้างล่ะ ข้าเห็นเจ้าอยู่ที่นี่มาตั้งหลายวันแล้ว
นกเขาจึงตอบกลับไปว่า
ข้ากำลังรอให้ต้นแพออกผลอยู่นะเซ และเมื่อถึงตอนนั้นข้าก็จะได้กินลูกแพรทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว
เมื่อสุนัขจิ้งจอกได้ฟังคำตอบของนกเขาเช่นนั้น มันจึงตอบกลับไปว่า
ข้าว่าเจ้าคงอดอาหารตายก่อนเป็นแน่ เพราะเจ้าไม่มีทางรู้ได้เลยว่า อีกนานเท่าไหร่ต้นแพจะออกผลอีกครั้ง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอยู่กับปัจจุบัน อย่าเสียเวลาไปกับการรอคอยอนาคตที่ยังมาไม่ถึง